สบายดีเจ้าทุกคนสบายดีตอนแรงเนาะจากเด็กคนหลวงนี่จันวันนี้เรามีน้องสาวเดีมาถ่ายคลิปนำก็ดิวก่อนเด้ดิวก่อนเป็นนักเอกเด้เนาะเป็นนักเอกเอวีได้ได้ฮัลโหลฮัลโหลซื่ออย่างนี้ซื้ yeah. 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 อยาเด้อยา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 ยซื้อยาเด้อเพราะว่าพอดีแล้วพอดีสบายอย่างนี้ บสบายใจต้องการยาเนาะตอนนี้เนาะต้องการยามาเยียวยาหัวใจใจบ่ลนไ,ไรทุกคนในกล้องก,ก็ต้องการคือกันอืมแม่แลเลยพอดีดิวเนาะเห็นน้องอยู่ในป่าเด้ตั้งแต่มือน,นั่นผู้หละเลยดิวเป็นนังเอกเนาะนังเอกบ่ไม่นังเอกวีใจนังเอกนิใจอ่ะทุกคนจีบแต่เด้อโสดอยู่ วันนี้โปรโมตเองขายคาเต็กในซองไปมันนี้เขาใชมากิ่นซีดานเนาะวันนี้บรรยากาศมันได้นะทุกคนมันฝนตกเนี่ยนี่ไปมันเป็นเอียงนี่เป็นบุฟเฟ่ต์วันนี้แม่เป็นบุฟเฟ่ต์บุฟเฟ่ต์คนละหนึ่งเดี๋ยวนี้เบอร์ไกลแซนซาวแซนซาวกับแปดเก้าหรือเก้าเอียงแสน่ะมันมีสองราคาที่ให้หายใจโอเคไป เเป็นส่วนโตัวเลยแน่นิบบูฮูว่าจะมีลิกสิดหรือบอนะสุกลีกาิเก่าไปผ่าเขาจะไปลงคนแรกเลยน่น่นะเปิดลกค้าเปิดห้านชิดตอนนี้ห้าโมงสี่นดีละ้านที่ว mm ่าคนบราณนะครับเจ้าเจ้าว่า ออมาตลอดอ่ะ <c oughs> กระวานมาตลอดเนี่ยกระวานตลอดแตอช่วงนี้หันเป็นเปิดช่วงเปิดฮาร์ดอ่ะยามนี้มันเป็นยามเปิดอ๋ดอเจ้มันจะมีหมูเนาะทุกคนกับงวัวไ,ไ,ได้เปลี่ย <c oughs> นเซตมาให้เลยเซ็ต่วงเแบบมีขาลายนี่อย่างเงี้ยเพราะว่าอีกห้างหนึ่งหันมันเฉยกว่านี้แต่มันบ่มีงวัวอันนี้แซ่บแล้ว เนนสีจเสียน,น่้เยนเี่ยเป็นเด็กน้อยต้องเสียผุ้ใหญ่งายยาเดอเดอต้องสน,นงาเอขาถ่า,นะานแน่นอนทุกคนเอา้ามันมีเห็นพันเนี่ยวนี้ดาดพันตัวนี่ี่งีอขอขอบคุณได้ดา อคอยดงดทันดาทันนี่นะจังเป็นจนอาจะสุก,กี้เนาะสุก,กี้ตองขอิก,กิน,กกนจสุก,กีไ,ไ<า>กินดาดกับเจาซีฟูดจวซีแตใช่มต้องลองแต่ะหาน้องบอฟ่ไ่ได้แพ้หญ่นงแต่เราม่กิน ประมาณ a n k ค o u ครับมากินสองคนนะทุกคนบรรยากาศกันโอเคนะฝนตกเนาะก็ะเลยอยากกินซีนดานะนะ่ะแปดแบทจีไซส์สุดลักอันเดนมนชิโลนะพนังงานใ่เฮติซีเอาอะ ส <Isn> ัวมันแค่แถวกันแต่มันแค่ไในเบิร์นที่ไปไหนหลายพจดหลายพจดโอเค thank you ปรุงกระเทียมเผ็ดนี่จากฟิเซอรน์นี่เจลแคะ ันอันนี้เจ้าอย่างเจ้าพันจรงจริอ๋อเจ้าหะอันนี้เจ้าพันอันนี้เจ้าหาร้อยเอาหาร้อยสองเท่ามาบวกกันเป็นพันเป็นเจ้าพันเด็ดสองถ้วยอันนี้เจ้าหาร้อยสองถ้วยเอามาใส่เป็นเจ้าพันโดยอันนี้เจ้าสองร้อยเจ้าสองร้อยเนาะนี่เนาะ เห็นนะซีนนเนาะคอเห็น pues กินอหานเกียนลายเไข <mit. S 2> nah ิก <free> ิทพันเอาทั้งพันทั้งดาดนะทุก่นเบิรักซีเจเนจเ้าเป็นอกรุกรุนาเปิดตับแกะอเปิดตับแกะอยเปิดปลีอเปิดเปียนเปิดกีได ซอแก๊สนี่ต้องเปิดได้เนาะจะจ่ายให้นี่เปิดไว้ตลอดเผื่อน้องคนเดียวน้องปิดตลอดเลยสินไหมฮะน้องปิดตลอดบุเปิดจะเจอเอ้าคือบุเปิดเปิดมาโบกิเลยะดาดนะไปครับครับคือบุเปิดเนาะงลูสาวมาเลี้ยงสีดาดเด็ดนี่คืว่าเพิ่นสิเปิดใจเพิ่นมาเพิ่งบุเปิดแล้วเลยจะซีนเจ้าบน แนอกลองสีมันสีขิงอกขิงดอกอขิงองแทบแล้วครู้มากกินแองนี้งดอกจะไปลองกินครับปเพดอกเคยมีหอมหนึ่งที่น้องกินพวกดอกอย่งงูแหอันไหนพวกน้แกจเอื้อนดอกนี่แต่ว่ากินแต่ละแบบมันพได้เนะกินทั้งอกดอกขิงได้ยงกินทั้งอะไรนั่น S <S อนันน, <S 2> <S 2> นัน้น,นมสนีสามสั้นกับสาสังง้นกับเราจะเดเดโอมีข,ขัดเเอาดสังงส่งแยกจะโบสั่งไวอีกนะันี้เสร็จอ๋สจๆๆจอสอันนี้เซตนึงสถาน,นการะเปิโอเคได้นึ่ได้ายเลยได้เมื่อกี้เนี่ยไปปิดเพลงค่ะเจ้าน,นทุกคนวันนี้เขาเจ้าเปิดเอง กแกแกุ้งบ้างแกแกกุ้งแฮ้กขี่อะไรดีกว่เป็นเจินตชาเมนนะเออเป็นเรดี้นะแกแทบว่านี่ยอิหรี่บางทีนก็แกกุ้งเชียวนาเคยมักความหลุดหลายอ๋อน้องโมกินวะแพ้วะกากินแต่เปานนกโมกบานานะเนื้นอขุ่นสำลักคือว่าคือว่าแพ้กุ้งกุ้งโมแพ้มาแพ้แต่กบแพ้แต่คนสิกบ กบกับโบแพ้ได้มากินกบนี่นะค้นซื้อกบนี่นะโบแพ้เลยวะล่นมุกไปกับแบบน้องพุ้งพิดิตอเนี่ยเป็นการลิ้นมุกที่แบบคนฟังพู้งพิจิตรโอ๊ย oh, sorry คลิปใส่ก่อนมาใช่ไหมไม่ให้เต่าวาเด้อคิมด,ดัดเพราะต้องตาวาและปากกับพ่ให้วาา ม,มีต่ให้คนวางวะจ่าวางได้ปะจ่ายวางแล้วสักคนเดียัเดี๋ยวผมวางเสอ็ออะมันต้องด่าดสำเรแจนะมันต้องประสุกดีต้องแบบประมาณนี้มันถึงโอเคเขาจะเปิดเพลงเราทุกคนกบกิีแบบเร่นแรลใส่เลยนี่กุ้งแกะให้ขอบใจเด้อ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video ขอหน่อยพันแซบพันแซบจริงทุกคนเอ้ยยังไม่ได้กินกับว่าแซบจริงบ่ได้รีวิวให้กั้เจ้าได้นี่ทุกคนโนสปอนเซอร์เนาะ นี่เนาะอันนี้น,อน,นมอีกจานหนึ่งทุกคนแล้วก็หมูสามชั้นจานหนึ่งสั่งมาเพิ่มน้ำอยู่ในบุฟเฟ่ต์อ๋อเพียงดังมาแหละเพียงเด็ดต้องให้กินก่นอกกนเนาะพูหยิงกินอย่าง ด,ด,ดีจ้ะโอเคนะทุกคนเจ้ากับแซบรู้สึกว่ามันสะอาดเนาะเป็นฟิวแบบเฮ็ดเฮ็ดกินเองมาลองกินทางบ้างทุกคน